สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับ อ่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งแปลงนี้จะปลูกเป็นเบอร์เก้าทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนหลังจากปลูกนะครับอ่าถ้าเราเห็นลำใหญ่ประมาณสักพอสมควรนะครับ อาจจะสามลำสี่ลำห้าลำถ้าว่ามันมีหน่อให้เราได้ขุด เราก็สามารถขุด ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มีรายได้อาอาจจะขุดบ้าง แล้วก็เว้นไว้บ้างให้เขาได้ขึ้นลำบ้างนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะครับ ปี สองห้าหกหก นะครับ อยู่ในช่วงที่ว่าสามารถทำหน่อนอกฤดู แล้วก็ลูกค้าจะแย่งกันมาก นะครับ มีความสนใจที่ว่าอยากจะเอาหน่อไม้ไปทำอาหารต่างๆ ตอนนี้ก็แมคโครก็อยากจะได้ทุกๆสาขานะครับ ก็พอมันอายุประมาณ แปด เดือน อ่า เจ็ด เดือน แปด เดือน เราก็เริ่มมีรายได้นะครับ เดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับ ไผ่อายุแค่ แปด เดือนก็เริ่มได้หน่อใหญ่ ใหญ่ที่พอจะเข้าตลาดสดได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ หน่อนี้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กรัมนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ หน่อก็ได้หนึ่งโลนะครับสำหรับกอไผ่อายุ แปด เดือนนะครับ พอเราขุดเสร็จเราก็ต้องกลบ เพื่อให้ เขาจะได้คุมหน่ออื่นๆที่ยังอยู่ใต้ดินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากท่านใดมีความสนใจที่จะปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเพื่อผลิตหน่อสดเข้าตลาดนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สอง สอง สี่ ครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สอง สอง สี่ ครับ สวัสดีครับ